สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนอื่นนะคะแอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หก นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ หนึ่งนะคะ หนึ่งกับสาม แต่แอดมินจะจับไปที่หนึ่งนะทุกคน จะรูดหนึ่ง ก็จะมี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ แล้วก็จะเป็น หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะเวลาแอดมินนะคะลงแนวทางใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า